มีโจทย์เส้นขนานหลายข้อที่เด็กๆเนี่ยมักจะเข้าใจผิดคือเราไปมองรูปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันขนานกันแต่จริงๆไม่ครับเราต้องพิสูจน์ได้ด้วยสมบัติอะไรต่างๆอย่างเช่นรูปแรกครับถ้าตัวเนี้ยเท่ากันเขาเรียกตัวเนี้ยว่ามุมแย้ง ถ้ามันเท่ากันมันถึงจะขนานกันอย่างเช่นตัวเนี้ย71กับ70โอเคชัดเจนตัวเนี้ยไม่ใช่มุมแย้ง ครับเพราะว่าถ้าเป็นปกติเป็นมุมแย้งมันจะต้องเท่ากันถ้ามุมแย้งเท่ากันเส้นขนานกันฉะนั้นตรงเนี้ย ไม่เท่ากัน ครับในเมื่อมันไม่เท่ากันปุ๊บ หนูสรุปได้เลยว่าไม่ขนานกัน ครับ แล้วก็รูปถัดไปนะครับนี่ครับนี่ ปกติแล้วมุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ยจะรวมกันได้180องศา ครับแล้ว71กับ110ไม่ได้รวมกันได้180เพราะฉะนั้นไม่ รวมกัน ได้180องศาเพราะฉะนั้นหนูก็สรุปได้เลยว่าไม่ขนานกัน เข้าใจปะเวลาเจอโจทย์เส้นขนานนะครับน้องๆม.2 หนูต้องระวังจริงๆไม่ใช่แค่น้องม.2 หรอกป.5 ป.6 ม.1 ม.2 เนี่ยเวลาเจอโจทย์เรื่องนี้ ระวังครับอย่ามองแค่ผิวๆว่าเฮ้ยขนานกันแล้วจะสรุปว่าขนานกันครับ